สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อที่ทุกคน request เข้ามานะคะ ก็คือคุณจะ move on จากเขาได้ไหม จะทำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันเนาะ ตามไพ่เนี่ยมีการ์ดให้เลือก4ใบนะคะตัวแทนไพ่4กองลองเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าคุณจะ move on ได้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้า move on ได้เมื่อไหร่ และถ้า move on ไม่ได้เนี่ย คุณกับเขาจะวนกลับมาเจอกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเริ่มเลยนะ เริ่มเลยกองที่1อาจจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเนาะอันนี้กองที่1นะคะ2 3 4เลือกได้เลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษนะคะ พฤษภ ตุลเมถุน นะคะ ถามว่าตัวคุณจะ move on จากเขาได้ไหมคำตอบเค้กคือไม่นะคะ ไม่ 100% นะคะ ไม่แล้วแถมคุณยังรอเขาอยู่ด้วยนะคะ ยังรอด้วยความรักความหวัง รอว่าเขาจะกลับมานั่นนี่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมานะคะ เพราะรู้ด้วยแหละว่าคุณยังรออยู่ แต่ถามว่ากลับมาแล้วความสัมพันธ์จะดีไหมไม่นะคะ เขาก็กลับมาแล้วก็ทำนิสัยแบบเดิมไม่เปลี่ยน นะคะ เคยเป็นยังไงก็ยังจะเป็นอย่างนั้น ถามว่าแล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ เขาจะวนกลับมาในชีวิตคุณนะ ลองดูนะในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลานะคะ หรือช่วงประมาณแบบว่ากุมภาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าจะบอกเป็นเวลาเนี่ยที่เขาบอกเป็น7 ชั่วโมงนะคะ 7 วันหรือว่า 3 สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอายุความสัมพันธ์นี้จะไม่เกิน 5 ปี นะคะ 5 ปีในที่นี้หมายถึงอะไร 5 ปีคือ 5 ปีนับตั้งแต่วันเจอกัน 5 ปีหลังจากที่เขาหายไป 5 ปีหลังจากที่ครั้งแรกที่เขาทำให้คุณเสียใจ หรือ 5 ปีต่อจากนี้วันที่ดูให้คุณอยู่เนี่ยนะคะ ก็ลองโน้ตไว้ได้นะคะ โอเค ก็ขอตอบว่า move on ไม่ได้นะคะ ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาเนาะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่ากุมมีนนะคะ ถามว่าตัวคุณจะ move on จากเขาได้ไหม เค้กรู้สึกว่าถ้าคุณจะปล่อยเขาไปคุณก็ปล่อยได้ แต่จริงๆแล้วว่า เหมือนคุณ เขาเรียกอะไรอะ คุณเอาจริงๆคุณก็ไม่ได้มีเขาคนเดียวแล้วคุณรู้ด้วยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เค้กรู้สึกว่า คุณไม่ได้ยึดติดอะไรกับเขาขนาดนั้น แล้วก็ถามว่า move on จากเขาได้ไหม เป็นคนอื่นก็ได้ที่คุณจะคบเป็นแฟน แต่ถ้าได้เขาอ่ะก็ดี เพราะคุณรู้สึกว่าเขาตรงสเปค เขาตรงใจคุณ บางคนถ้าเคยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งแล้วอ่ะ มันถูกใจมากอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้อยากจะ move on อะไรขนาดนั้น แต่ถ้า เขาไปคบคนอื่นก็ไม่เป็นไร คุณก็รู้สึกว่าคุณก็เลือกได้ คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร ขอโทษค่ะ คือไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าได้เป็นเขาคนเนี้ยก็ดี อย่างเงี้ย ดังนั้นการถามเค้กว่า เอ้ย คุณจะ move on ได้หรือเปล่า อันนี้อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือก move on จากเขาแล้วไปมีคนอื่น หรือ คุณจะอยากรอเขา เพราะว่าเอาจริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่ตรงใจแล้วก็ตรงสเปคมาก คุณก็เลยเหมือนเลือกของคุณเองอะว่า ก็อยากเลือกคนเนี้ยแต่ถามว่ามีคนอื่นคุยไหมแก้เหงาก็มีบ้าง คุณไม่ได้ทุกข์ใจอะไรขนาดนั้นนะคะ กับการที่ move on จากคนนี้หรือไม่ move on อ่ะ คุณเลือกได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่เค้กอ่านมาไม่ตรงให้ไปเลือกกองอื่น เพราะกองนี้เป็นกองที่เหมือนกับคุณกับเขาอ่ะนิสัยคล้ายๆกันแล้วพอๆกันเลย หมายความว่าถ้าเขาเจ้าชู้คุณก็เจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นมันไม่มีใครทุกข์ใจแล้วก็ไม่มีใครเดือดร้อนในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นแบบ ก็ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นมากกว่า ก็ ถามว่ามันมีช่วงเวลาอะไรสำคัญไหมในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เคขอตอบว่าทุกช่วงเลยที่เป็นช่วงของธาตุไฟเนี่ย เมษาสิงหาธันวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือช่วงประมาณกุมภามีนาเนี่ย เป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะวนมาเจอกันบ่อย หรือว่าห่างไปหายไปแล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาอะไรอย่างเงี้ย มันเสมอเสมอเป็นแบบนี้เสมอเสมออยู่ที่ว่า จะมีใครคนใดคนหนึงตัดสินใจไปมีแฟนก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยากอะไรง่ายๆ อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหนแค่นั้นเองนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ก็กองที่3เนาะตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ ก็คือมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ พฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าเป็นคน ลัคนาราศีดาวจันทร์สิงห์เมษอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆมีกรกฎด้วยนะคะ ถามว่าตัวคุณจะ move on จากเขาได้ไหม เค้กรู้สึกว่า คุณ ลงทุนลงแรงไปเยอะในความสัมพันธ์นี้ คุณจะ move on จากเขาได้ไหม เค้กขอบอกว่าคุณ ไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องเขา แต่คุณจะยังไม่ได้เปิดใจให้คนใหม่ และไม่มีคนใหม่เข้ามาด้วย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่คุณเคยดีลด้วยเนี่ย เขาเป็นหนึ่งในเนื้อคู่คุณ ดังนั้นในช่วงเวลาประมาณ ไม่เกิน 6 ปีอะค่ะ ตั้งแต่คุณรู้จักคนคนนี้ไม่เกิน 6 ปีนะ หรืออีก 6 ปีไม่เกินนี้อะไรเงี้ย คืออายุความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้คือ 6 ปี หมายความว่า ในระหว่างเนี้ยคุณอาจจะยังมีคนอื่นไม่ได้หรือไม่มีคนอื่น คุณไม่ได้ปักหลักอยู่ที่เขานะ แต่คุณก็ไม่ได้ move ไปไหน แต่คุณไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องเขา เขามีโอกาสที่จะกลับมาและสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงระยะเวลา 6 ปีนี้ ถ้าเขากลับมาหรือสานสัมพันธ์ด้วยแบบจริงจังอ่ะ ก็คือจะคบยาวเลยนะคะ ถึงแต่งงานถึงอยู่กันเป็นคู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าภายใน 6 ปีเนี้ย เขาไม่กลับเข้ามาหรือเขาคิดไม่ได้ ตัวคุณจะต้องไปเจอคู่คนใหม่ หลังจากนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องกลัวนะคะ เคไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องขึ้นคานหรืออะไร คุณยังมีคู่อยู่ตามไพ่นะยังมีคู่แล้วก็น่าจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ถามว่าคุณจะ move on ได้หรือเปล่า เค้กขอตอบว่า คุณใช้ชีวิตของคุณได้ดี แล้วก็ไม่ได้ move on จากเขา รอเขาไหมก็ไม่เชิงว่ารอไหม แต่ว่ามันถูกกำหนดมาให้คู่กันน่ะในช่วงระยะเวลาหนึ่งดังนั้นน่ะ ถามว่า move on ได้ไหม ขอตอบว่า move on ไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้ทุกข์ใจ ไม่ได้แบบไม่มีความสุขกับชีวิตหรืออะไรเงี้ยค่ะ ชีวิตคุณก็ยังดี แล้วก็มีเงินมีงานมีอะไรปกตินะคะ แต่ว่าแค่เรื่องของความรักอะมันจะยังผูกติดกับคนนี้ไปอยู่ แค่นั้นเองในช่วงระยะเวลาแบบ 5 ปี 6 ปีต่อจากนี้ นะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เอาเก็บไปพิจารณานะคะ ว่าอะไรยังไงนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ตุลนะคะ เมถุน กุม พฤษภ กรกฎนะคะ แล้วก็สิงห์ ถามว่าตัวคุณจะ move on จากเขาได้ไหม เค้กขอตอบว่าได้ ได้แบบ 100% ด้วยนะคะ แต่เมื่อคุณ move on จากเขาได้แล้ว 100% นะคะ คุณจะได้เจอ Soulmate หรือว่าเนื้อคู่ของคุณทันทีเลย หลังจากที่ move on ได้เต็ม 100% นะคะ แต่รอแค่ว่าเมื่อไหร่คุณจะตัดใจจากคนนี้ได้แค่นั้นเองนะคะ ช่วงเวลาเนาะ ก็ ลองดูนะคะ 2 เดือน 2 ปีนะคะ 6 สัปดาห์นะคะ เดือนพฤษภากับสิงหามิถุนาอะไรเงี้ย เป็นเดือนที่สำคัญมากนะคะ เคคงตอบไม่ได้ว่าปีไหนนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่บอกไปเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากว่าถ้าคุณ move on ได้เมื่อไหร่ แบบ move on ได้ 100% เลยตัดใจแล้ว ตัดจากคนเก่าแล้ว แล้วมองเขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเคยมีความทรงจำดีๆแก่กันนั่นนี่ นั่นแหละวันนั้นแหละที่คุณจะ แล้วหลังจากนั้นน่ะช่วงเวลาที่เอบอกไปอ่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่จริงๆของคุณ คนที่เขาเข้ามาแล้วให้เกียรติคุณทำให้คุณรู้สึกเป็น The Empress รู้สึกได้รับความรัก ได้รับเกียรติ ได้รับการ take care ดูแลที่ดี แล้วอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเห็นอนาคตอะค่ะ เห็นว่ามันประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย รักที่มันไม่ผิดหวังหรือว่าช้ำใจเหมือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วคุณจะได้เจอนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้คุณจะ move on ได้ แต่ว่าใช้เวลาหน่อย อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะ เพราะว่าจริงๆอะตอนนี้ตัวคุณก็ค่อนข้างจะเห็นแล้วแหละว่ามันไปต่อไม่ได้ แต่มันอยู่ในขั้นตอนของการยอมรับความจริงแค่นั้นเองว่าจะยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ เมื่อยอมรับความจริงได้ มันก็ไปต่อได้ก็คือ move on ได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ